ตะกี้คลิปหมด
บ้านมัน
กตัญญู ไม่คิดโกรธแค้นแม้จะถูกพาไปทิ้งในป่า ทั้งสองจึงอยู่อย่างมีความสุขเรื่อยมา โอ
เรื่องชุด้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวซักชุด
โอ้ โอ้
เดี๋ยวชุดด้วยนะ
ใหญ่ โต ชุดพละซักยังอ่ะ
ซักแล้วแต่ชุดลูกเสือเลย
พฤหัสชุดลูกเสือเลยนะ
เออ ไม่มีพ่อซักผ้า ซักร้านประดามันแห้งไง ซักของเรามันไม่มี
ที่เมืองยักษ์เท้า สมุทรสงสาร ที่ สงสารไปขอผลไม้มะม่วงไม่รู้ห่าวมะนาวไม่รู้โหจากนางยักษ์สนทนา สนธมานเพราะนาง ศรีสมุทรชายาของตน ตั้งครรภ์ แพ้ท้องและอยากกิน ผลไม้ชนิดนี้ยักษ์สนธ มาก็ ยินยอมมอบให้ไป ตั้งครรภ์ ทุกคนตั้งครรภ์ดีอย่างกับผู้ชายตั้งครรภ์ วาดมาได้ไงเนี่ย เมื่อนางศรีสมุทรให้กำเนิด พระธิดาชื่อ อะไรเมลี และ ศรีทัตนา นางยักษ์สนธมานจึงสงสารไปขอเฮมีมาเลี้ยงดูลูกบุญธรรมท้าว จึงต้องมอบเมลีให้ เพื่อตอบแทน นางยักษ์สนธมานรักและเลี้ยงดูเมลีเหมือนลูกแท้ๆของตน นี่ เมลีน่ารักไหมล่ะเมลีของเขาน่ารักจริงๆไม่ใช่แล้ว นี่กี่หน้าวะ
พ่อทำงานแล้วลูก
ค่ะ
โอ้
ร้อยเนาะ
ตก หนัก
พรุ่งนี้ต้องเอาร่มไปด้วย
เฮ้ยหน้าต่างบนบ้านปิดหรือเปล่า น้ำเข้าที่นอนแล้วมั้ง
พ่อไปดูได้ปะหรือว่าหนูไปดูเอง35แล้ว59แล้วมันเยืองคิดไหมเนี่ย อู้ 63 หน้าค่ะผู้ชม นะคะจะขอพักเป็นช่วงๆมั่ง ต่อมานางยักษ์สนทนารู้ข่าวว่านาง12หนีไปได้เป็น มเหสีของท้าวรสิทธิ์ และกำลังตั้งครรภ์
การฝนตกเงี้ยบอกให้แม่กางมุ้งได้ก็ดีนะยุงกัด
ก็คิด จึงเดินเข้าไปหา
วางฝา
กุตตาลนฮอนแปลงกายเป็นหญิงสาวแสนสวย ขึ้นไปนั่งบนต้นไทร ยินสะ หนุมาน พี่หนุมานสั่งมาบอกว่า ความอา ความอาฆาต พยาบาท ความอาพาธพยาบาทของนางยักษ์ เป็นต้น เหตุทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมากมาย รวมทั้ง ตัวนางเองด้วยน้องๆลองคิดตาม ดูนะครับ นี่ แย่ใครมาสวีทกันตรงนี้เนี่ย เช้าวันนั้น เมื่อนางค่อมไปตักน้ำเห็น เงาหญิงงามใน น้ำเมื่อเงยหน้าขึ้นไปพบหญิงรูปงาม จึงรีบไปทูลท้าวรสิทธิ์ว่าเจอหญิงรูปงามกว่านาง12เสียอีก ท้าวรสิทธิ์รีบเสด็จไปดูแล้วถูกมนต์เสน่ห์หลงรัก นางยักษ์แปลงและ ตั้งแต่นั้น ตั้งแต่นางเป็นมเหสีเอก ที่ตำแหน่งใหญ่กว่านาง12อีสัตว์ อุ้ย ตัด อีตัด สอ อีอาร์ เสร็จแล้ว จากนั้นเป็นต้นมานาง12ก็ถูกนางมเหสีทรมานและกลั่นแกล้ง สารพัดทั้งที่กำลังตั้งครรภ์วันหนึ่งมเหสีทรมานแกล้งป่วยนางทูลว่าเพราะว่าต้องใช้ดวงตาของนาง12มารักษาไม่อย่างนั้นนางต้องตายท้าว หลงเชื่อจึงยอมทำตามยามเหสี สนทมานหลอกให้นาง12มาทำยารักษาพิต้นยารักษาโรค อี หน้าตาเป็นมันก็สวยผุดผ่อง แล้วนางก็คืนร่างเป็นยักษ์ ขวัญดวงตา ของนาง12ขวัญดวงตาทั้งสองข้าง ของนาง12ยกเว้นเพาที่ถูกควันดวงตาเพียงข้าง เดียว เพราะนางยักษ์เกิด เมื่อยมือ เสียก่อน นางยักษ์ในดวงตาใส ห่อ นางยักษ์นำดวงตาใสห่อ แล้วส่งไปให้เมลีที่เมืองสกุลได้เก็บไว้รักษาให้ดี มันทำเพื่อลูกของมันจริงๆเหรอเนี่ย ลูกของมันเกิดจะอาฆาตพยาบาทมันเนี่ย ดูมันดิ โอ้ก็จะโต จากนั้นมเหสีสนธมาจึงให้ทหารจับนาง12ขังไว้ในถ้ำให้ ข้าววันละมื้อเพื่อทรมานพวกนั้นทุกคน ทรมานอยู่ในถ้ำอันมืดมิด มีเพาที่เหลือตาดวงเดียว คอยดูแลพี่ทุกคน พวกนางต้องอยู่อย่างอดอยากร่างกายผอมแห้งไม่มีเรี่ยวแรง เมื่อกำเนิดคลอด ทารกจึงตายหมด นาง12ต้องกินเนื้อทารกประทังชีวิต เดี๋ยวเพาที่ยังไม่คลอดลูก นางอธิษฐานขอให้เทวดาช่วยคุ้มครองลูกของตน ให้ปลอดภัย รุกขเทวดารู้ว่าเด็กในครรภ์ที่มีบุญจะช่วยแม่ และป้า จากภัยร้าย ในอนาคตจึงบันดาลให้เพาคลอดลูกอย่างปลอดภัย เพาดีใจตั้งชื่อ